สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเมกุมินครับส่วนตัวนะตอนนี้นะครับตอนนี้ทำคลิปอยู่นะผมยังมองว่าเมกุมินเนี่ยยังเป็นโนหนึ่งของธาตุไฟอยู่นะครับซึ่งมีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับว่าพี่มัน nerf หรือยังนะครับมันยังเก่งอยู่ไหมนะครับยังน่าปั้น max หรือเปล่านะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับโดน nerf นี่โดนไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังใช้งานในภาพรวมได้ดีอยู่นะครับผมมองว่าคือความครบเครื่องของเมกุมินเนี่ยผมก็เลยยังให้มันเป็นโนหนึ่งนะตอนนี้นะคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Ranger นะครับบางตัวตีหนักแต่ว่าภาพรวมนะครับ skill ข้างเคียง combo ความสามารถอาจจะไม่ได้ดีมันก็อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะถ้ายกตัวอย่างเนี่ยอาจจะยกเป็นตัวทามามะ damage 80 เท่าไม่แรงได้ไงแรงมากนะครับแต่ว่าไม่ทะลุนะครับไม่ได้ มี skill รอบข้างดีอะไรมากมายไม่ได้มี combo ครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้เก่งสุดนะส่วนตัวผมให้เมกุมินเป็นโนหนึ่งของธาตุไฟนะตอนนี้ครับเพราะว่าภาพรวมยังใช้ได้ดีนะครับส่วนเดือนหน้า collabo เนี่ย คือคิดว่าคู่เทพน่าจะเป็นน้ำกับไม้ส่วนตัวนะก็เลยคิดว่าเมกุมินก็น่าจะยังเป็นโนหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูครับถือว่าครบรอบ1ปีครับ collabo มันชื่อ collabo เลยนะผมเรียก collabo Aqua นะมันโชคดีมีชัย ในโลกแฟนตาซีอ่ะขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีอ่ะ1ปีแล้วนะเดี๋ยวธันวาเดือนหน้านะครับคืออย่าง collabo เนี้ย ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่ามันดังอยู่ในระดับไหนนะครับแต่ว่ามันเก่งเหลือเกินนะฉะนั้นเราก็เลยคาดเดาว่า collabo ธันวาที่จะมาถึงนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องเก่งอ่ะเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าคำใบ้จะเป็น live spoil คำใบ้ทางการเป็นวันพฤหัสที่ 21เพราะว่าถูกผลักเลื่อนมานะเพราะว่าเซิร์ฟน่าจะเลื่อนปิดยาวๆวันนี้ก็อัดคลิปเอาไว้ล่วงหน้านะครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าเมกุมินการใช้งานปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครยังอยากจัด Ranger Gear Pack นะครับลุงเคเพิ่ม rate พฤหัส 10 โมงเช้านะครับตัวเจสสิก้าแมชีนะครับ 10 โมงเช้าวันศุกร์นะครับส่วนแพ็คต้องรีบจัดและโค้งสุดท้ายนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android สอบถามร้านลุงก่อนนะแจ้งก่อนเติมครับว่าจะเติมด้วยระบบอะไรครับเพราะว่ามีโควต้า Android มาเราก็ไปเปิดกาชากันเองนะแต่ว่า iOS นะครับยังถูกที่สุดแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาหรือเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS ได้เลยครับใครสนใจรีบไปจัดนะตอนนี้ต้องเติมเปิดเติมตุนนะแพ็คนี้ต้องจัดก่อนเลยครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทักแชทเงียบอะไรหนึ่งช่องทางครับพี่อาซายลุง988นะครับ ถือว่าตัวนี้ยังไม่เก่าเท่าไหร่นะ คือการ nerf อ่ะมันก็จะ nerf ตามสภาพอ่ะ step ของเกม Ranger เล่าให้ฟังไปเยอะแล้วนะครับว่าในเดือนของมันเนี่ยจริงๆก็จะมีเหลือแค่ buff ปล่อยตัวไวกับรถแรกส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เป็นทุกเดือนแล้วนะ buff ปล่อยตัวไวกับรถแรกครับสมัยก่อนมันยังมี buff เพิ่มพลังชีวิตนะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีซึ่งมันหนักมากๆพอข้ามเดือนก็หายไปนะครับไอ้พวกค่าแฝงพิเศษที่เริ่มมาตอนแรกมันมักจะออกกับ Ranger มาเลยทันทีนะบอกก่อนนะมันจะแกะกล่องใช้งานนี้เลยครับถ้า buff หลังจากนั้นจะเป็น buff เพิ่มขึ้นมาพิเศษเหมือนกับตัวเทนกะแล้วเกมก็คืนไปนะครับถ้ามันเก่งส่วนใหญ่มันจะเก่งตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็การ nerf จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ Ranger ก็ ลดไปเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะนิดหน่อยจนแทบไม่รู้สึกนะเพราะ Ranger เดิมมันเก่งมากครับอาจจะแบบ damage อาจจะเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องของความแม่นเรื่องของความทนความถึกอะไรพวกนี้นะมันอาจจะโดนปรับลดลงตามสภาพตามอายุงานแต่ว่าตัวนี้ผมมองว่าเฮ้ยการใช้งานภาพรวมมันก็ยังดีนะครับอันนี้ส่วนของตัวเลข damage ตัวนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ได้แรงที่สุดของธาตุไฟก็ได้นะเดี๋ยวผมให้เป็นโนหนึ่งในเรื่องของภาพรวมนะครับ9ดาว max เนี่ย40 ล้านโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะพลังชีวิต10 ล้านครับตำแหน่งยืนครับยืนสักไกลเลยครับคือมันครบเครื่องเกินนะคือเมกุบินยืนไกลมากครับแต่ว่าเคลื่อนที่ก็ช้าหน่อย ทดแทนกันไปนะ71ช้านะครับความเร็วการโจมตีก็ช้านะครับ cooldown Ranger นะครับก็ปกตินะส่วนและธาตุก็ พอรับได้นะผมว่า9ดาว max อยู่ที่ 2,000 ผมว่าพอรับได้อยู่นะครับแต่ก็เยอะแหละนะครับแต่เกียร์แรกจะนิดหนึ่งครับ skill นี้ buff หน้าป้อมนะครับแม่นยำ skill กับใช้ skill กว้าง 360 จุด cooldown skill 8 วิครับส่วน skill หลักคือ skill นี้นะครับระเบิดเวทมนต์คือเหมือนน้องเขาจะ สู้มันจะระเบิดเวทมนต์แล้วลงไปนอนตายไหมหรืออะไรประมาณนี้จำไม่ได้แต่จำได้ว่ามันลงไปนอนนานมากนะครับแล้วตรงเนี้ยมันไม่มีปัญหาต่อ cooldown skill นะแล้วก็จังหวะที่น้องนอนเนี่ยเหมือนก็ไม่ได้โดนซัดอยู่เหมือนกันเท่าที่ดูคือเรียกได้ว่าไม่ได้มีปัญหานะแค่ท่าแอนิเมชันมันลงไปนอนนานเฉยๆนะครับคือสังเกตเห็นว่า cooldown skill ก็ยังนับต่อตื่นมาก็ยังซัดได้เหมือนเดิมครับก็จะเป็น damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็ stun คือมันมี stun มาด้วยไง3วินาทีครับ skill นี้กว้าง350 จุดเหมือนจะยังข้ามอยู่นะเดี๋ยวทดสอบดูนะครับมันจะมีการข้ามอยู่ cooldown skill 7วิครับแล้วก็แน่นอนครับความสามารถ hyper หยุด5วันนี้เพิ่งรีวิวไปนะ combo ตึงๆของเกมนี้นะครับหยุด5ยังเป็น combo ที่ตึงมากบน top ตำนานก็ ผมว่าน่าจะเห็นเกือบทุกทีมนะที่เล่นทาง combo หยุด5ครับส่วนความสามารถ9ดาวเนี่ยอันนี้ได้ตามชอบนะผมว่าได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟื้นพลังตื่นมาก็ซัดต่อนะหรือจะเจาะไม้ครับคือเดิมก็เจาะได้ดีอยู่แล้วครับหรือเป็น item นะครับต่อต้าน item โอเคนะอาเกียนะผมใส่โดนแน่นอนครับเน้นปล่อยตัวไวตึงๆเลยครับเพราะว่าเอามาติดหยุด5นะครับนี่อัปเกรด5 250 เปอร์นะครับแล้วก็ลดแรกคือเกียร์มันมีลดแรก3จุดนะอ่ะฉะนั้นเนี่ย ดอกเดียวแตกอยู่แล้วครับ damage มันหนักมากนะครับ อันนี้คือผมลดแร่ได้3จุดแล้วนะผมก็เลยใส่อัปเกรดธาตุเข้าไปครับแต่บางคนนะเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยก็แรงพอแล้วนะครับก็อาจจะปรับเป็นลดแร่ก็ได้ครับหรือจะไปเติมพลังชีวิตหลบต้านอะไรก็แล้วแต่นะเราให้ดูภาพรวมนะ หลักๆเกมนี้ครับให้ดูเป็นแนวสมดุลเอาไว้คือไม่จำเป็นต้องตีหนักมากครับเดี๋ยวปล่อยตัวมาเยอะมันก็ตีรวมๆกันมันก็หนักเองนะครับ นี่ buff หน้าป้อมนะครับ buff อีกที โอเค damage skill โอ้โหนี่ครับดอกเดียวตายแล้วอันนี้ลงนอนลงไปนอนนะลงไปนอนแล้วก็ตีได้ต่อเนี่ยเห็นไหมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูการข้ามดีกว่าครับคือผมมัน9ดาว max อะแล้วก็ damage จุดเดียวนะเหมือน damage จะจุดเดียวครับแล้วก็บวกกับอัปเกรดธาตุ ผมจะไปเน้นปล่อยตัวไวแต่แล้วก็ลดแรกนะ อันนี้คือเหมือน damage จะ1จุดเดี๋ยวให้ดูทีหนึ่ง damage 1จุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพพลังโจมตีนะครับ ดอกเดียวหายเลยนะครับ มาดูการข้ามนิดนึงครับ นี่เห็นไหมเดิม300นี่เห็นไหมคือมันมีจังหวะการข้ามที่แบบ ค่อนข้างจะดูยังโกงอยู่นะครับคือ Ranger ปีเดียวเองแต่ก็กลัวเหมือนกันนะคืออย่างตอน Re:Zero ก็1ปีนะอันนี้คือบอกก่อนว่าให้ระวังจุดดีนิดนึงแต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามันโดนนะคือเมกุมินถ้าโดนเต็มที่ก็แบบ nerf บางอ่ะเอาจริง nerf บางคือเรียกได้ว่าอาจจะเปราะนะครับซึ่งผมว่ามันก็เปราะอยู่แล้วจริงๆนะแต่ผมไปชดเชยมันโดยการปล่อยตัวไวนะครับเดี๋ยวให้ดูเกียร์ภาพรวมนิดนึงนะ ยังข้ามอยู่ตึงๆนะครับ พลังโจมตีรวมจุดเดียวเพราะว่าผมเน้นปล่อยตัวไวนะครับ นี่ก็อัปเกรดธาตุนะครับ มีลดความเสียหายสักนิดนึงนะครับด้วยเกียร์นะมีเกียร์ชิ้นนี้อยู่ก็ หยิบติดนำมาใช้ครับ อันนี้นะศักยภาพผมตีบวกเป็นพลังโจมตีใช้ skill อ้าวหอเหมือนเกียร์ผมไม่มีใช้ skill เลยใช่ไหมเนี่ย ระยะใช้ skill หรือว่ามี ไม่มีใช้ skill ทดสอบกับ Ranger ดูนะครับวัดกัน 1-1 ครับอาจจะวัดกันยากนิดนึงนะเพราะว่า Ranger มีหยุด5มันจะค่อนข้างโกงหน่อยหยุด5มันโกงอยู่แล้วนะคือหยุด5นี่ทั้งเกมเล่นเกมตั้งรับครับค่อนข้างโกงค่อนข้างเถื่อนฉะนั้นเนี่ยเมกุมินยังใช้ดีครับเดี๋ยวมาดูนะครับตัวแรกครับ ซัดกันกับเบลล็อกนะครับ อันนี้คือผมจะใช้ความได้เปรียบในเรื่องของหยุด5นะครับนี่ความเปราะอยู่แล้วครับ ผมจะใส่หยุด5นะครับแล้วก็ damage ที่โอ้โหเอาละเนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันโดนไปแล้วครับมันโดนจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ นะครับ nerf ปอบวงปอบบางครับแต่เกียร์ผมไม่มีพลังชีวิตนะอันนี้เป็นเรื่องปกติครับแต่พอเราได้โอกาสซัดเขาคืนหรือติดหยุด5คืนนี่คือจุดเด่นครับ บอกเลยครับว่านี่คือจุดเด่น นะครับสุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้เพราะว่า หยุด5ตึงๆ โคตรโกงครับตัวนี้บอกเลยครับว่าโคตรโกงนะ ผมพลังชีวิตก็มีนี่หลบนั่นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากใช้คำนี้ครับ นี่เห็นนะ ว่า Ranger สมัยนี้ครับคือมันก็จะไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่างนะอันนี้ก็เปราะครับ โดนก็ตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่แต่อย่างที่บอกครับว่าด้วยความครบเครื่องความโกงคือตอนนี้มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นสูงสุดแล้วผมว่าความบางนี่ก็เหมือนบางกว่าเดิมเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ damage ก็เรียกได้ว่ายังคงที่คงทนอยู่ครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกับตัวนี้ อาจจะแพ้ได้มาดูกันนะผมว่าน่าจะแพ้ได้นะเพราะว่าฝั่งนั้นเขามีต่อต้านหยุด5วินาทีนะครับ และไม่มีติด bug ด้วยตัวนี้นะตัวนี้เท่าที่ผมเล่นไม่เคยติด bug นะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ damage วัดกันตึงๆครับจะไม่มีผลในเรื่องของการหยุด5ครับเพราะว่าทางนั้นเขาต่อต้านเป็นการวัด damage กันตึงๆครับใครใส่ก่อน ได้เปรียบแล้วดูครับข้ามไปถึงหน้าป้อมนู่นเลยไอ้นั่นก็เหมือนกันนะไอ้นั่นก็หน้าข้ามมาหน้าป้อมเราไม่ใช่ทางเราอย่างเดียว นี่คู่นี้ผมว่าสูสีแต่คือธาตุมันก็จะเทียบกันยากนะครับเพราะว่าน้ำไม้ไฟนะครับมันก็จะชนะธาตุบนกันไปนะอย่างเงี้ยถ้าไปเจอธาตุไม้ก็เรียกได้ว่าไปซัดกับธาตุไม้ได้อยู่ นี่ครับ อาศัยความโกงนะไม่ใช่ที่มันไม่โดนหยุด5เดี๋ยวให้ดูทุกการปล่อยตัวนะครับ มันจะไม่โดนหยุด5สิเพื่อน อันนี้ซัดคืนหน่อยสิ นี่ซัดคืนหายบอกเลยคือข้างบน top ก็จะประมาณนี้นะครับคือตายก็ตายไปเราจะเน้นปล่อยตัวออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูจนสุดท้ายนะ นะครับ ทางนั้นก็ตึงนะคือผมบอกไปแล้วนะครับว่าตอนนี้คือเป็นตัวที่บอทมืดเนี่ยหน้าปั้น max มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุกลางครับแต่ว่าอย่างเมกุมินเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะ เอาเป็นขบวนการธาตุไม้เลยแล้วกันจะเอาโคตรไม้มาครับ แต่ว่านะ ดูดิอาจจะแบบว่าดูโกงไปนิดนึงครับแต่ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ผมจะโกงเมกุมินครับโดยการที่ผมจะกุดโคตร ใช้คำว่าโคตรไม้ไม่ได้ มีตัวเก่าเยอะนะไอดีนี้นะครับไอดีนี้ตัวไม้ไม่ดีเยอะแยะเลยนะครับ มาดูกันครับ น้องเมย์ตัวเดียวครับมาน้องเมย์ครับเจอกับ โคตรไม้ครับมาดูกันครับทางเราเปาะนะแต่ทางเรามีหยุด5นะครับ นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดูรียางครับจันลี่หน้าไม้ครับลูเดียสครับ ลูเดียสตึงนะแต่ว่าเราชนะธาตุเขานะครับ นี่ถึงบอกนะครับว่า ไม้อะมันก็ตัวดีๆเยอะนะครับเราต้องการจัดการธาตุไม้ตึงๆเนี่ยนี่ขุดมาโอ้โหนี่อุตส่าห์ขุดมา5ตัวแล้วนะเมกุมินเหมาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าสมมุติไปเทียบกับล็อกไปเทียบกับบอสเนี่ยมันก็ยังต่างกันเรื่องของธาตุครับธาตุเราชนะทางเนี่ยเราค่อนข้างจะโกงกว่าเยอะ นี่บอกเลย ผมยังให้น้องเป็นโนหนึ่งนะในภาพรวมนะครับโดน nerf ไปแล้วนะครับ Ranger นะข้ามดงข้ามเดือนข้ามไปหลายเดือนนะครับเป็นปีโดน nerf หมดอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะโดน nerf อะไรบ้างครับตัวนี้คือชัดเจนว่าค่อนข้างจะมีความเปราะบางมากขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกบน top เขาก็จะประมาณนี้นะครับว่า ตายไปไม่ไรปล่อยตัวใหม่มากปล่อยตัวใหม่มากตัวมัน9ดาว max นะครับอาจจะลองดูนะนี่เมกุมินนะครับดูว่าในเกมตั้งรับของ เอาสัก10คนเลยแล้วกันนะมาครับ ผมว่าเมกุมินน่าจะติดสัก8เป็นอย่างน้อยนี่2ทีมแล้วนะ ตัดบินไปก่อนนะครับตัดบินไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมีการใช้บินใช้กันบินเนี่ยมันอาจจะเบียดตำแหน่งนะครับเอาแต่นี่ก็ไม่หลุดนะ3คนแล้วนะครับ น้องยังเป็นโนหนึ่งธาตุไฟอยู่นะครับ ไม่เชื่ออ้างอิงตำนานได้ หลุดทีมไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งนะหลุดทีมคือมันอาจจะมีรายละเอียดนะครับเอาวันนี้ทำคลิปให้ดูไปนะอันนี้เขาไม่ใช้ครับ เพราะว่าเขาไม่ใช้ combo เนอะเขาไม่ใช้ combo แร่หนืดนี่วันนี้ทำคลิปไปดูแล้วกัน เขาใช้ combo แร่หนืดนะครับอันนี้เปิดไม่ได้หรอ เฮ้ยตลกนะ ไม่ใช้เมกุมินหรอแล้วใช้เอมิเลียเนี่ยนะ เมื่อวานรีวิวเรมก็ประมาณเดียวกันครับเมื่อวานรีวิวเรมก็ประมาณนี้ครับว่า ผมทุก ID ที่ผมดูอ่ะคือเขามีตัวที่เก่ากว่าเรมแต่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้เรมวะ ปรากฏว่าเปิดไม่ได้นี่หว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะสงสัยจะเปิดไม่ได้จริงๆด้วยว่ะ นี่จริงๆด้วยผมก็ว่าแปลกนะว่าทำไมไม่ใช้นะครับคือเขามี Ranger ตัวที่มันเก่ากว่านะครับ อะไรวะมันสายฟรีหรอหรือว่ามันอะไรซื้อ ID มาหรือไง นี่ทุกทีมอ่ะสรุปก็คือไอหมอนั่นที่มันไม่มีนะ คือมันเปิดไม่ได้เว้ยมันเปิดไม่ได้อินโดนะอินโดนะอินโดเปิดไม่ได้นะครับ นี่ทุกทีมโอ้ขนาดใช้บินต้องใช้นะครับ บอกเลยครับว่าคือตัวมันครบเครื่องผมใช้คำนี้ครับว่า damage ก็ยังหนักอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นแล้วนะ นี่อ่ะทุกทีม เอาให้ครบ10ทีมแล้วกันเอามาให้ครบ10ทีมครับว่า น่าจะต้อง10คนเลยล่ะ เอาดิผมบอกว่าอันนี้ไม่มี เพราะว่าเขาไปเล่นบินนะโอ้ไปเล่น combo แปลกๆอยู่เหมือนกันครับ ใช้เกมนั่นเองโอเคไม่ใช้เกมตั้งรับแต่ว่าใช้เกมนั่นเองนะครับคืออย่างที่บอกว่า combo ตอนนี้มันพลิกแพลงหลากหลายนะครับก็อาจจะมีบ้างเมื่อกี้ผมบอกว่าใน10ทีมน่าจะมีสัก8นะอันนี้ก็น่าจะ8ตามนั้นครับแต่เป็น8ที่ไม่มีคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งไปใช้ใน เกมเล่นเองนะครับ นี่มีบอกแล้วน้องเมย์ครับ โนหนึ่งครับ จะปั้นตอนนี้ผมก็ใช้คำว่าก็ยังปั้น9ดาว max ได้นะเพราะว่าภาพรวมคือน้องยังค่อนข้าง ใช้ดีในภาพรวมนะครับ มี stun ก็ป่วนได้ดีครับหยุด5ก็ยังตึงตลอดแล้วผมว่าน้องก็ยังน่าจะใช้ดีไปค่อนข้างจะยาวอยู่เหมือนกันนะ ในกรณีที่ ไม่ได้มีตัวบรรทดแทนคือต้องบอกแบบนี้ก่อนบางคนจะไม่เข้าใจนะบนท็อปตำนานเราออกพี่มัน ตก meta แล้วหรอ บางทีเราต้องไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับบางทีเขาอาจจะหลุดเพราะว่าแบบเฮ้ย combo ตอนนี้แต่ทางไหนมันตึงจริงๆนะครับตัวไหนที่แบบการใช้งานมันมีการทับทางหรือโดน nerf ไปเยอะหรือใช้แล้วมีประโยชน์น้อยลงใช้ตัวนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกคัดออกใช้คำว่าคัดออกนะไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะ นะครับ สิ้นเดือนขายเดี๋ยวเราช่วยถล่มให้แล้วกันนะ ฉะนั้นนะครับ ธาตุไฟตอนนี้โนหนึ่งผมให้เป็นเมกุมินนะยังนึกตัวอื่นไม่ออกครับว่า ธาตุไฟโนหนึ่งจะเหลือตัวอะไรบ้างเดี๋ยวทิ้งท้ายค่อยไปไล่ ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับมาดูนะม็อบยืนไม่ได้หรอกครับม็อบ เอาเลย ม็อบมาม็อบมาโดนหน่อย เมกุมินกระโดดใส่หัวไป โดนเล็มผลักไปก่อนแล้วโดนซัด damage ไปหายครับโดนอะไรก็ไม่รู้นะ มัวๆไว้ก่อนครับว่าเป็นเล็มว่าเป็นเมกุมินนะแล้วเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับว่า ไม่มีไม้ตัวไหนยืนได้เลยนะครับแม้กระทั่งเอเรนนะ แต่ถ้าเกิดเกียร์ตึงจริงๆก็ไม่แน่นะเอเรนช่วงนี้มันดูกระโดดไกลๆพี่ก้นครับเตรียมไปแข่งโอลิมปิกเปล่าก็ไม่รู้นะ เพิ่งผ่านมาโอลิมปิกเพิ่งผ่านมาอีกนานอีกนานนะเอเรนนะ ตัวแบบนี้ครับป่วนปงป่วนครับ เดี๋ยวดูแล้วกันนะประมาณนี้นะครับ ไฟ ไม่น่าจะมีตัวไหนเจ๋งกว่าเมกุมินนะตอนนี้นะอนาคตก็คิดว่ายากครับคือตัว Ranger ประเภทครบเครื่องจริงๆนะเกมก็มองเป็นตัววางเนี่ยผมว่า มันนานๆออกมาทีนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันนะเคียวกาดนะครับ ไทจิก็ยัง ไม่ได้เด่น damage เท่า ไทจิจะเป็นเรื่องของความถึกนะครับแต่จริงๆไทจิก็ดีนะปั๊บดีนะครับแล้วเขาก็มี stun ด้วยนะครับแล้วก็ความสามารถเข้าดาวเป็น หยุด5นะครับ นะครับก็ยังเบียดขึ้นมาไม่ได้ผมว่าเมกุมินยัง damage ร้ายแรงมากกว่านะครับ นี่จึงย้อนไปก็ไม่มีเรียกได้ว่าโนหนึ่งตอนนี้ไม่มีจริงๆน้ำรีไวก็ยังเทียบไม่ได้นะรีไวก็ ยังไม่ได้ครับฉะนั้นเนี่ย ยังไม่มีตัวแทนผมคิดว่าน่าจะนานอยู่เหมือนกันที่จะแบบตัวครบเครื่องขนาดนี้แล้วจะแบบมา ทับทางทดแทนกันโดยตรงนะน่าจะยากครับน่าจะใช้งานได้ค่อนข้างจะระยะยาวนะครับยกเว้นนะอันนี้ต้องเตือนก่อนครับทุก combo นะครับมันต้องมีทิศทางอ่ะที่เปลี่ยนไปนะครับแต่วันนี้ทำคลิปให้ดูแล้วผมว่าไอ้ทิศทางเนี้ยหยุด5เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ในเร็ววันนี้น่าต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฉะนั้นผมคิดว่าส่วนตัวคิดว่าเมกุมินน่าติดทีมได้ค่อนข้างจะยาวนานนะใครรักน้องก็จัด9ดาว max ไปนะครับซึ่งต่างจาก Hyper Max อยู่เหมือนกันนะการใช้งานมีความแตกต่างครับหรือไม่ก็ใช้ Hyper Max ก่อนก็ได้ถ้าไม่แน่ใจมีตัวคิดว่าเจ๋งกว่าดีกว่าหรือแบบชอบบอสมืด ไป stat หลักแล้วที่ผิดแล้วหรือชอบบอสมืดก็ไปจัดบอสมืดก็ได้นะฉะนั้นประมาณนั้นนะครับโอเคครับวันนี้นะครับตัวของเมกุมินธาตุไฟโนหนึ่งคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมชอบที่สุดเพราะว่า damage อาจจะไม่ได้หนักสุดนะครับแต่ว่าภาพรวมใช้งานได้ดูดีสุดบวกกับความสามารถ hyper นะแล้วก็มี skill ป่วนในตัวด้วยแล้ว Ranger น้องก็ยืนทะไกลเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยการข้ามก็ยังข้ามอยู่ นะครับฉะนั้นเนี่ยดูน้องดูใช้งานภาพรวมยังค่อนข้างจะจังเก่งมากๆครับ1ปีนะแอบกลัวแค่ว่าเดี๋ยวพอ1ปีพอดีเป๊ะๆก็คือธันวาคมนะ จะเกิดอะไรไม่รู้นะนะครับเดี๋ยวนี้คือ1ปีแล้วเกมก็มักจะ nerf แรงๆนะต้องรอดูกันครับว่ายังไงนะถ้าใจเย็นหน่อยก็ไปรอดู collabo เดือนหน้าก่อนละกันนะครับใครมีทุนอยู่นะยังไม่ได้จัดแพ็คเติมเปิดเติมทุนไปถึงเดือนหน้าครับแนะนำเลยครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับทั้ง Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับใครที่ อยากจะจัดด้วย Android เองนะครับก็สอบถามแจ้งก่อนเลยครับก่อนเติมครับแต่ว่า iOS ยังถูกที่สุดครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คหน้าตาจากร้านลุงฝากลุงเปิดกระชากหรือเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS ได้เลยครับใครพร้อมรีบไปจัดด่วนๆนะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปัดนี้ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทาง channel เงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่ @ลุง988นะครับขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ เก่งอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ